นี่คือการปิด หัวเตาสนิทเลย หัวเตาซึ่ง เปิดไว้ พอได้ทดลอง วันนี้ทดลองปิด ก็คือจริงๆอ่ะมันต้องทำปิดอย่างเงี้ยแต่แรกแล้ว ก็ใจร้อน ไม่ได้ทำประตูไง ก็เลยลองเอาไม้ ยาขี้ดินขี้โคลนแล้วก็ปิดเอา ขี้โคลนปิดเลย น่ะรอยแตกนิดนึงมีรั่วอยู่เดี๋ยวจะอุด ถ้าอุดหมดแล้วก็ ทีเนี้ย ควันก็จะไม่ขึ้นมันขึ้นไม่ได้เลย ความร้อนมันก็จะวนกลับ คือไม่ต้องลุกแล้วบนหัวเตาเนี่ยอ๋อไม่ให้ลุกแล้ว เลิกลุกเลย ให้ความร้อนมันไปอยู่ใจกลางเตาอย่างเดียวเลยมึงจะลุกไม่ลุกก็อยู่ในใจกลางเตาแหละ คือเป็นการเผาถ่านสองชั้นไปเลย เนี่ยมันก็จะ วนมานี่ วนมาผ่านนี่เนี่ย เมื่อกี้ควันเยอะพอควันเยอะมันวนไม่ทันมันก็จะออกรูนี้ แต่ตอนนี้ไม่ออกแล้วเนี่ย มันมาออกรูนี้ ก็แสดงว่าความร้อนมันสูงแล้ว ก็คือใส่ฟืนไปเยอะๆเลยใส่ไปในถังกลางเยอะๆ ที่จริงก็คือต้องใส่เต็มมันแหละ ต่อไปก็จะทดลองใหม่ละครั้งที่ 4อันนี้เป็นการเผาครั้งที่3ทีนี้ครั้งที่3เนี่ยตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่าย2 โมงอะนะ เกือบบ่าย2 โมงก็ทำแบบนี้ เร่งไฟลองดู ว่าผลงานถ่านออกมาจะเป็นยังไง ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็คือว่าจบ ไม่ต้องมานั่ง หย่อนฟืนลงไปทีละอันละอันละอันไม่ต้องมานั่งเลยก็คือใส่ทีเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลย ครึ่งวันแล้วก็มาเปิด นะหรืออย่างน้อยก็ 3-4 ชั่วโมงก็มาเปิดทำเป็นประตูตรงนี้แล้วก็ปิดพอปิดแล้วก็ขี้โคลนดันดันหน่อยแล้วก็ 3-4 ชั่วโมงก็มาแคะแคะแล้วก็เปิดประตู แล้วก็ใส่ฟืนลงไป ให้เต็มใส่ให้เต็มใหม่อีกครั้งหนึ่งควันมันจะขึ้นขนาดใส่ช่างมัน ก็ประมาณสัก 2-3 นาทีปล่อยมันแล้วก็พอใส่ฟืนเต็มปุ๊บปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่างตรงนี้ประตูตรงนี้พอปิดตรงนี้ปุ๊บ ควันก็หมดทีนี้ไม่มีละ ก็จะมีแถลือซึมๆอย่างนี้แหละ นิดๆหน่อยๆนะไอ้ซึมๆเนี่ยเราอุดได้ นะแต่ถ้าควันมันออกเยอะๆอย่างตอนแรกๆเนี่ยมันออกเยอะตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วความร้อนภายในเตามันก็จะไม่อบไง มันจะไม่อบมันออกไปหมดออกไปหัวเตาหมด ความร้อนก็จะไม่อยู่ในเตา นะ มันจะสูญเสียไปในอากาศหมดแล้วก็ควันก็เข้าไปในชั้นบรรยากาศ พอก็จะมาทำใหม่ละ นี่พอก็ปิด เอาขี้โคลนเคลี้ยงไป นะเหลือนิดเดียวเองเหลือรอยแตกนะไง รอยแตกนะ ถ้าเอาดินเดี๋ยวเอาดินเคลี้ยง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  อุดให้มิดเลย ตรงนี้ก็อุดให้มิด นะจนกว่าควันบ้ามันจะหมดปล่อยมันอย่างนี้เลย ให้มันอบอยู่อย่างเงี้ย ไม่ต้องมานั่งเติมฟืนละ